ทอดปลาอะไรนะ ปลากระพง แล้วก็ผัดกะเพรากุ้ง อะไรเนี่ยเขาเรียกมะขามป้อมใช่ไหม มาซื้อมะขามป้อมมากิน ผัดกะเพรากุ้ง กับไข่ดาว กินข้าวไปแล้ว
ไม่เป็นไรมั้ง
พัดทำอะไรกินกับข้าวคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ แรกเลย พอเปิดบ้านปุ๊บก็ได้กำลังใจจากคุณนภาเลยค่ะ ขอบคุณมาก
อะไรอีกไง
เนอะ
ฉันทำเรื่องให้เสร็จก่อนเที่ยงไงเผื่อมันเสร็จก่อน
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่บ้านแจ๋วแล้วจะไปอยู่ตรงไหนวะ นั่งได้ไหม
ก็ในร้าน
โอเคค่ะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะละ เปิดบ้านเพื่อสะสมนาทีเนาะ เรียนอยู่ชั้นป สี่แล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนเรียนอยู่ชั้นไหน โอเคค่ะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนภาสุไล ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เข้ามาเป็นคน เมื่อวานเพื่อนก็เปิดร้านแค่ครึ่งวัน ไม่ถึงครึ่งวันมั้ง เปิดร้านทำงานแค่ครึ่งวัน เดี๋ยววันนี้เที่ยงเที่ยงก็จะไปโน่นละ ไปอยู่อ่าวนาง วันนี้นันทบานป่ะ ทำอะไรกินกันเอ่ย มีแต่สวนปาล์มกับสวนยางไง เวลาไม่มีคนอยู่ เวลาเงียบๆก็จะได้ยินแต่เสียง ยังไม่ได้อาบ
เอา ไปนะไป
ไปไหน
ไปกระบี่
เหรอ
เออเดี๋ยวกันจะไป
กำลังใจ น่าจะ อีกสักขอเวลาอีกสักยี่สิบวัน สวัสดี ยังเรียนไม่จบก็ ทักทายคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะคะ พอดีมีธุระต้องทำขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกๆดวง ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักกำลังใจ น่าจะ อีกสักขอเวลาอีกสักยี่สิบวัน สวัสดี เนี่ยพอเปิดบ้านปุ๊บก็เข้ามาเลยขอบคุณมากๆนะคะ ซื้อ บ้านป่ะ ทำอะไรกินกันเอ่ย ได้ยินเสียงนกกระปูดร้องไหม อากาศร่มรื่นร่มเย็นมากเลย เสียงนก ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกัน เมื่อวานนวลเล็มผมให้อีกหน่อย วันนี้ก็จะมาเปิดบ้าน เปิดบ้านสะสมนาทีอย่างเช่นเคยค่ะ นี่นั่งเย็นเย็น พี่วัด ไม่ไม่ไม่มีแดด ขอบคุณทุกๆดวงตานะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ ยังไม่ได้อาบ
เอา ไปนะไป
ไปไหน
ไปกระบี่
เหรอ
เออเดี๋ยวฉันจะไป
ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทัก ยังไม่ได้อาบ
เอา ไปนะไป
ไปไหน
ไปกระบี่
เหรอ
เออเดี๋ยวฉันจะไปกับบ้านนายเจียวก่อนแล้วฉันไปติดต่อเห็นไหม
เนอะ
เออ
ก็พาไปที่พักเลยก็ได้งั้นอ่ะ
ไม่ยังไม่ต้องก่อนถ้าไปที่พักมันก็ต้องไป
สวัสดีค่ะ คุณนภาสุไล ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เข้ามาเป็นคนเลย ลูกมะขามป้อม
ขอไว้นุ่นด้วย เสร็จยัง
เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปบอกพ่อใหญ่ก่อน เพื่อเราจะได้ช่วยเหลือจับมือจูงมือกันไป ให้ถึงเส้นชัย ให้ถึงเป้าหมายคือป หก เนาะ พัดทำอะไรกินกับข้าวคะ มากเลย ลูกมะขามป้อม ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทัก แล้วขอบคุณมากๆ อยู่บ้านคนเดียวเขาออกไปข้างนอกกันหมดเหงา เปิดบ้านดีกว่า
ไกลอีกไง
เนอะ
ฉันทำเรื่องให้เสร็จก่อนเที่ยงไงเผื่อมันเสร็จก่อน
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่บ้านแจ๋วแล้วจะไปอยู่ตรงไหนวะ นั่งได้ไหม
ก็ในร้าน
สวัสดีค่ะ คุณนภาสุไล ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เข้ามาเป็นคน พอดีมีธุระต้องทำ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกๆดวง
ไม่เป็นไรมั้ง
กำลังใจ น่าจะ อีกสักขอเวลาอีกสักยี่สิบวัน สวัสดี